ไปตะลุยกินที่ตลาดเดอะปาร์คอินกัน ของกินอร่อยราคานักศึกษา พี่เราก็เปิดด้วยทอดมันกุ้งก่อนเลย สงสัยจะชอบกินมาก
มาไวไหมตอนแรกอยู่นครปฐมเดี๋ยวนี้มาโผล่ที่นี่แล้วนะ
เดินต่อมาอีกนิดจะเจอข้าวขยำปู ระดับเจ๊ทรายมาทั้งที บางแสนจะไม่สะเทือนได้ไง
เหตุผลหลักๆเลยที่มาคือของกินเยอะมาก
ขนมไทยกระทงละสิบไอเดียน่ารัก เจ๊ต้องแวะสิคะซิน
ข้างในเป็นเกลือเตกับกุย
เกิดแต่กับกู เข้าปากอ่ะ
อืมอร่อยด้วยว่ะ
ทนแรงต้านทานของอร่อยไม่ไหว น้องชายตัวดีก็ไม่น้อยหน้า จัดลาบคั่วเมืองเหนือมาหนึ่งกลอง ข้างๆกันเป็นขนมจีนน้ำยาปู คนซื้อไม่ขาดสาย แต่ตอนนี้พวกเราอะน้ำลายไหลซื้อมาแค่นี้มันจะไปพอกินอะไร น้องชายตัวดีบอกพี่ครับ ผมว่าเราต้องจัดไก่ทอดหาดใหญ่มาอีกหนึ่ง ผลไม้ล้างปากซะหน่อยก็แล้วกัน ก่อนไปกันต่อ เก่งมาจากไหน สาวกเคบับเคใจก็ใจบางกับสิ่งนี้ ที่กินมายังไม่ทันย่อย แต่ขอชิมหน่อยก็แล้วกันวาร์ปมาเดินเล่นที่หาดวอนถ่ายรูปเป็นที่ระทึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาด้วยกันภาพตัดไปเช้าวันใหม่ เปิดด้วยกะเพรามิชลินร้านไกลลิฟจานละ หกสิบ มีแต่กั้งทอดกระเทียมที่ร้อยเดียวเท่านั้น คือคุ้มค่ามาก แกจดไว้ใน list เดี๋ยวนี้เลย
อร่อยถูก
แวะจิบกาแฟกันต่อที่อันคลาวคาเฟ่ เจ๊บอกเมื่อวานขับรถผ่านและสวยใช่เลย ที่บอกว่าสวยคือพี่นะคะ ไม่ใช่หนู
ไม่รู้ว่าแบบว่ามันอร่อยอะไรยังไงไหมนะ แต่ร้านมันสวยจริง ใช่ไหม
สวยจึ้งเหมือนพวกเราเลยปะ
เออไม่แบบ
ขนมจำชื่อไม่ได้ อร่อยมากจนไม่อยากแบ่งใคร ลืมไปอันนี้เจ๊จ่าย เลยทำทรงขอกินด้วย ถ้าถามว่าเราชอบอะไร ระหว่างภูเขากับทะเล ตอบว่าชอบเธอได้ไหม ขับรถไปดูวิว แต่เหมือนจะขึ้นมาผิดฝั่ง
สวัสดีครับ
เจ๊บอกพี่อยากแวะซื้อกล้วยให้ลิงจัดไปสิคะซิน รักเจ๊นะ แต่เราไม่ขอลงจากรถ นับถือใจผู้หญิงคนนี้จริงๆ สวยด้วย ใจดีด้วย รักสัตว์ด้วย จบเรื่องลิงก็ขับรถขึ้นไปใหม่ รอบนี้ location ถูกเป๊ะตามที่ตั้งใจ แต่ให้มาใหม่ก็มาไม่ถูกเหมือนกันนะ